สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันที่เดิมนะคะ เราก็จะ เอาดัว <laughs> เอาไม้นี้กลับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ ทาสีปากนิดนึง <laughs> ปากแรงๆสีไว้ใจได้ก่อ ไว้ใจได้ค่ะ <laughs> ปากไม่แดง ไม่มีแรงเดินนะคะ ตอนนี้ปากแดงแล้วเชิดเดิน อันนี้คือไม้ที่เราตัด ที่สวนได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ไม่หมดเท่านี้นะคะ เราจะ ไปเอาที่นู่นอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่า เราจะใช้ประมาณ3ปีเนาะ3ปีเลยนะคะ ไม้ เพราะว่าเขาจะเอา ตอนเดือน3เดือน4ประมาณนี้เนาะเขาจะเอาตอนนี้แล้วก็ถ้า ตากแห้งประมาณสงกรานต์อะไรต่างๆนะคะ ก็จะมันใส่ไฟแล้วไฟจะลุก <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ได้เยอะเลย แต่ว่าไม่พอเท่านี้เราใช้3ปีแล้วก็ไปเอาอีกนะคะ ตอนนี้ก็ ไปค่ะ <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้าน เราเอากลับบ้านแล้ว เราจะมา ทำกับข้าวอะไรอะไรกินนะ แต่ตอนนี้เราเหนื่อยแล้วนะคะ เราทำให้เสร็จก่อน งาน นี้ทำให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยไปกินข้าว อะไรอะไรที่บ้านค่ะ ตามไปค่ะ นั่งคิดอะไรอยู่ คุณพ่อคือนั่งคิดอะไรอยู่นะ
โอ้แต่
คิดถึงตอนเด็กเหรอ คือตอนนี้คือแบบเมื่อก่อนคือในหมู่บ้านอยู่ที่นี่มีกี่หลังคาเรือนนะ
มี16หลัง
ว่ามี16
มี16หลังคา
อ๋อ
แล้วก็โอ้แต่ก่อนนี่ง่ายๆมันใจ ปกติไป ในเมืองนี่นะ เลยจักไม่แห้งไงจิไปเมือง
โอ้โหตอนนั้นคือแบบไม่มีเทียนเนาะ
มี
อ่า
แล้วก็นาที3 โมง เจ้านี่เลยลูกอะ ลูกก็ไป
อืม
เออเพราะว่าเที่ยงจะนี่ก็เนี่ยอย่างที่มันบอกมาแถวที่นี้อ่ะ
ตอนเย็นกะ
ตอนเย็นนะ
อ๋อ ตอนเย็นประมาณกี่โมง
โอ้มี อยู่เช้ารับบ่ายเนาะแล้วก็ ประมาณ
20 กิโล
บ่าย 2 โมงนี่ล่ะ
อ๋อประมาณเที่ยง
มัน 2 โมง
เที่ยงเนาะ
อืม เมื่อนั้นนี่ลงไปจมตรงนานี่
อ่า อ๋อไปตามทุ่งนานะคะ
เออลงไปมีตังหลงลงมือ
อ๋อถ้าเมื่อก่อนนี่คือแบบเดินไปในเมืองนี่แบบตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ตีสัก
ตี 3จะนี่เออ
ตีสามไปถึงในเมืองก็ประมาณถือยะเดินไปนี่
โอ้เมื่อถึงที่ปุ่นนี่8 โมงตัวนี้แถวที่ปุ่นเออ
โอ้โหใช้เวลาเดินไปนี่ประมาณ3
เดินทางบ่
4 5 6 7 8 5 ชั่วโมง
อืม5 ชั่วโมงเนาะ
เดินไปในเมืองนะคะในเมืองในเวงนะคะ
เออสำลุกที่บ้านนี่ไปก็อยู่บ้านงามนั่นน่ะ
อ๋อ เหมือนนั่นเป็นห้องวานช่างเนี้ย
น้องซานมานี่
น้องซาน นะคะ แล้วก็ไปอยู่ในเมืองอยู่ในบ้านหมู่บ้านงามนะคะหนีที่นี่ไปอยู่นะคะ ก็
ทีนี้เหมือนนั่นนี่มีกวนเถินหลายอะกวนเถินกวนป่าหลาย
อ๋อ ก็เลยกลัวนะคะ ก็เลยหนีไปอยู่ที่ใน บ้านงามนะคะ ที่นี่ก็แบบว่า
บ้านงามนี่บ้านใหญ่
ขนาดจะไป อ๋อ ขนาดบ้านใหญ่นะคะ มี12หลังคาเรือน ตอนนั้นมีกี่หลังคาเรือนนะเหมือนนั่นนะ
มือนั่นแต่มีหลาย
อ๋อ ไปวัดก็ไกลนะคะ
มี
ก็จะอยู่ก็ย้ายไปอยู่บ้านงามบ้านงาม <laughs> บ้านงามนะคะ ก็กว่าจะไปในเมืองนี่คือว่าเทียนไม่มีอ่ะทุกคนต้องเอาไม้อะไรแบบว่า
ไม่แห้งเนี่ยไม่
ไม้แห้งแบบนี้เหรอ
แห้งนี่
มันจะถึงเหรอ เอากาหลายอันนี่ไง
จ้าก็เอากับสองสามอันเบียก็จี้ไป พอไปแผวที่กระเตาก็เจียงอะแล้ว
อ๋อ จุดไป อ๋อ ตีโอ้เดินไปถึงกระเต่าที่ บ้านกวางเดินไป ใช้เวลาเดินทางไป
2 โมง
5 นาทีเองตอนนั้นน่ะ ถ้าขับมอเตอร์ไซค์นะใช้เวลา5 นาทีจากบ้านกวางไปกระเต่านะคะ แต่อันจากที่นี่ไปเดินไปก็ประมาณ
มีชั่วโมงไป
โอ้1 ชั่วโมงกว่าๆนะคะโอ้โห
ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งอะ
สุดยอด นี่นะ ก็จุดไม้แล้วก็ไปเดินไปนะคะ ถึงตอนเที่ยงตอนเย็นถึงจะกลับมาได้เนาะโอ้ประสบการณ์ตอนนั้นคือแบบยากลำบากเนาะ
โอ้ เหมือนนั่นตุกข้า
อ๋อ
มันตุกข้าน่ะวานหัวมัน หลังเฮิรนที่นี่มี16ที่ปุ่นนี่มี20ไป
อืม
แล้วไปย้ายอยู่นี้ไปอยู่วันงามไหมสำลุกวันงามอย่างที่ไปอยู่วันกลางนั่นน่ะ
อ๋อ ก็ได้ไปอยู่บ้านกวางแล้วก็ได้เมียนะคะ แล้วก็ออกน้องมา <laughs> โอเค ทุกคนไปค่ะ เราไปเอาไม้ต่อนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
โอ
ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะทุกคนดูทุ่งนาเขียวสวยงามนะคะ
้ เมื่อเด็กๆเลย
ตรงนี้คือแบบ คุณพ่อก็นั่งเหม่อดู
ตอนเด็กอ่ะ
คิดตอนเด็ก <laughs> โอเคไป นี่นะคะ ใครที่อยากมาเป็นลูกเขยเชียงตุงนะคะ ไหวไหมคะ นี่นะคะ โหล เขาจะเรียกว่าโหลนะคะ ฟืนโหลนะคะ ทางนี้เขาจะเรียกแบบนี้นะคะ ไหวไหมคะ แค่นี้ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกนะคะ แล้วก็ต้องเอากลับบ้านอีกนะคะ แต่ว่าไม่ทำทุกวันนะคะ ปีละ 1 ครั้งเอง เฮ้ย 3 ปี 3 ปีนะคะ ละ 1 ครั้งเองนะคะ พอไหวเนาะ นี่นะคะก็ เสร็จเป็นครึ่งนึงแล้วเหลืออีกครึ่งนึงแต่ว่า วันนี้คือไม่เสร็จนะคะก็จะเอากลับบ้านแล้วนะคะได้เท่านี้เนาะมันจะเต็มมันจะเต็มทรจี ที่เราเอามา ลากไหม <laughs> โอเคโอ้จะกินอะไรเนี่ย นะคะก็ ถ้าหนึ่งวานะคะเขาจะเรียกว่า1วาก็เท่าทรจีที่เราจะมาเอานะคะ อันนั้นเขาเรียกว่า1วา เนาะแล้วก็ถ้าเขาขายนี่ประมาณ 30,000 40,000 นะคะวาหนึ่ง 30,000 40,000 นะคะ 30,000 40,000 ก็เท่ากับเงินไทยก็ประมาณ 1,000 บาทนะคะแต่อันนี้ยังน่าจะไม่มี1วาเนาะ น้อยกว่าเนาะ ใช่เท่าที่เรามาเอาทั้งวันนี้นะคะ สุดยอดค่ะ เหนื่อยค่ะเหนื่อยสุดๆเลยนะคะ ถามว่าคุ้มไหมนะคะก็คุ้มอยู่นะคะเพราะว่าเรามีแรงอยู่แล้วก็หา เอาเองตัดเอาเองนะคะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเนาะถ้าเราไปซื้อก็ได้ 1,000 บาท เท่ากับเงินทางนี้ก็ 40,000 บาทนะคะ40,000 จาดนะคะ ก็ 40,000 จาดเองนะคะถ้า มันจะแพงไหมก็ไม่ค่อยแพงนะเท่าที่เหนื่อยนะคะแต่ว่าเรามีแรงแล้วก็ เราทำอะไรได้เราหาอะไรได้เราก็ประหยัดแล้วก็หานะคะตอนนี้เราก็จะเอาขึ้นทรจีคุณพ่อไปเอามาแล้วนะคะไปเอาที่บ้านคุณป้ามานะคะโอเคไป เราจะไปเอาขึ้นรถทรจีนะคะ ตอนนี้เราจะเอาโหลกลับบ้านแล้วนะคะเราเอากาวิโก้ <laughs> วิโก้ <laughs> เอาวิโก้มานะคะดูทุกคน <laughs> นี่คือ3มันมีแค่4ล้อแต่ว่านี่คือทรจีนะคะ อันนี้คือเราจะเอาหลัวอันใหญ่ก่อน
ได้เที่ยว
โอ้จะเต็มแล้ว อันนี้ใหญ่ๆมันจะเต็มแล้วเราจะเอาใส่อีกอันนี้เลย
ไปแล้ว
โอเค แตงนามาใส่ตรงนี้ รถนี่คือแบบ พังก็ไม่ <laughs> มันไม่พังเนาะมันคือแบบเป็นเหล็กอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเหล็กอะ นี่นะคะ มันทนนะคะ แล้วก็ เมื่อก่อนนี่คือแบบได้นั่งรถแบบนี้ก็ สบาย <laughs> คือชอบนั่งมากตอนเด็กๆนะคะ แต่ตอนนี้ว่าไม่ได้นั่งมานะก็นานมากนานแสนนานแล้วนะคะ คือก้นจะเจ็บสุดๆ <laughs> นั่งนี่ก้นเจ็บสุดๆดู โอเค
กำก็ผีมันก็ทัดรู้ว่า
<laughs>